เป็นไงครับกับ1คะแนนในวันนี้ของปัตตานีเอฟซีกับเป้าหมายอันดับที่2
ก็ที่จริงวันนี้เราถึงเราจะมาเยือนสตูลแต่เราก็หวัง3แต้ม แต่ทีนี้เราได้ประตูก่อนแล้วเราคิดว่า ในตอนที่เขาสตูลบุกเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะสวนกลับแล้วก็ทำประตูได้แต่ทีนี้เราพอครึ่งหลังเราเสียเร็ว แต่หลังจากนั้นหลังจากที่เสียประตูยอมรับว่าเด็กเราเนี่ยเล่นดีแต่ทีนี้มันไม่มีดวงเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ยิงได้แต่ว่าโดนประตูของสตูลเนี่ยสกัดได้หมดเลยยอมรับว่าสตูลก็ เหลือ10คนแล้วแต่เขาก็ยังมีสปิริตแล้วก็สามารถที่จะ ยันเสมอได้ก็ขอบคุณนักบอลทุกคนและแฟนคลับที่มาเชียร์ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเป็นไงครับกับฟอร์มการเล่นนัดแรกของทางศรัทธาเจสุครับ
เสียดายนะครับที่ศรัทธาวันนี้เล่นได้แค่20นาทีแต่เขาก็ยังได้ยิงได้หนึ่งลูก ก็ฟอร์มวันนี้ก็ผมว่าถ้าเขายังอยู่เนี่ยผมว่าเราอาจจะไม่แพ้ก็ได้ครับผมครับ
นะครับกับ1คะแนนจากทีมอันดับที่2อย่างปัตตานีเรียกว่าเล่นได้นักเตะทุกคนเล่นได้ใจแฟนบอลเลย
ครับ คือจริงๆแล้ววันนี้นะผมบอกน้องๆนะก่อนลงเนี่ย วันนี้เราต้องการ3คะแนน
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นแบบชี้เป็นชี้ตายเราว่าเราจะอยู่ใน เส้นทางของการลุ้นอันดับ2หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เราตามหลังคะแนน ทีมอันดับ2 3 4ตรงนี้เยอะพอสมควร แต่ว่าเมื่อเกมมันออกมาอย่างนี้นะเราก็ต้องรับ โดยสภาพสนามแล้วก็โดยที่เราเสียประตู เร็วไปหน่อยหนึ่งนะแต่จริงๆแล้ววันนี้เกมครึ่งหลังเรา ช่วงที่เวลาที่เหลือเนี่ยก่อนที่เราจะโดนใบแดงเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสที่จะได้3คะแนนนะแต่ว่ามันมาเจออุบัติเหตุตรงที่ว่าพอผู้เล่นเราเหลือน้อยน้อยกว่าเขา1คนมันก็ต้องปรับตามเทคนิค อย่างน้อยก็1แต้มก็รักษาไว้ก่อนแล้วกันครับ